คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะพี่ๆนะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็มาเล่นกันที่ เกมวานอนกันหน่อยละกันนะครับผมหรือว่าหงอคงนั่นแหละมาขออนุญาตไปเริ่มกันเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะพี่ๆนะสายทุนน้อยนะครับผมทุนมาที่ประมาณ300บาท ไปลั่นกันที่ bet 10กันเลยละกันนะครับผมก่อนอื่นนะก่อนเราจะเข้าไปเล่นอย่าลืมไปดูเปอร์เซ็นต์ของสูตรกันด้วยนะครับผมว่าเกมที่เราเลือกเล่นนั้นยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผมอย่าลืมกดเข้าสูตรไปดูกันด้วยนะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้รับสูตรนะครับผมก็สามารถไปกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยเรามีแจกให้ฟรีนะครับผมไปรับกันได้ฟรีๆนะพี่นะ มาลั่นๆกันไปนะครับผมเปอร์เซ็นต์สวยๆเลยนะสำหรับหงอคงตอนนี้นะครับผมก็มาเล่นกันเลย ไปไหลกันไป scatter มา1ตัวแล้วนะครับผม บึ้มไป มาดูกันว่าทุนมาที่300บาทจะร่วงหรือจะปังกันนะครับผม ขอลั่นๆหน่อยละกัน ไม่ไงล่ะมาดอกแรกก้อนโตเบาๆไปก่อนนะครับผม307บาทมาแล้วทุนของเรา ได้กำไรมาแล้วนะครับผม อุ้ยโอ้โหมา2ตัว scatter ไหลไปนะครับผม เป็นเกมของค่าย PG นะครับผมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะพี่ๆนะแล้วก็บอกไว้ด้วยนะครับผมว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่เล่นเองแล้วไม่เคยได้นะครับผมเรามีกลุ่มสอนเล่นให้ด้วยนะ พี่ๆสามารถเข้าไปกดเข้ากลุ่มได้ฟรีเลยลิงก์ก็ตรงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลิงก์เดียวกันกับสูตรนะพี่ๆ กดเข้ามารับกันได้เลย โอ้โหไม่มาว่ะ มาหรือเปล่ายังไม่ลั่นนะพี่ๆนะ ยังไม่ลั่นนะครับผม ไปต่อ มาหรือเปล่า มาสวยๆไปนะครับผมแต่ scatter ยังไม่เข้านะ มาไหลนอกเน้นๆเลยนะครับผม ยังไม่มา อ่ะไปลุยกันต่อนะครับผม ไม่มีซื้อฟรีด้วยมั้งเกมนี้เดี๋ยวต้องรอจบก่อนนะครับผมถ้ามีซื้อฟรีเดี๋ยวจัดให้นะ scatter จะมาก็ไม่เข้านะครับผมมาไหลนอกหนักๆเลยเดี๋ยวขยับ bet ไปนิดนึงแล้วกันไปสัก bet 20นะ ไหลนอกดีๆอย่างนี้ก็ต้องเพิ่ม bet ไปนะครับผมแล้วก็ใครที่กำลังมองหาที่เล่นนะครับผมก็สามารถเข้าไปสมัครได้ฟรีนะพี่ๆนะ ไปกรอกข้อมูลและสมัครเองได้เลยนะครับผม ไม่เสียค่าใช้จ่าย รับรองว่าเล่นได้และถอนได้ชัวร์แน่นอนนะครับผมเป็นที่เดียวกันกับที่ที่ผมเล่นตอนนี้นั่นแหละ โอ้โหมาหรือเปล่า ไหลแบบนิ่มๆนวลๆเลยนะไม่บึ้มบั้มแต่ได้กำไรทุกดอก อ่ะไป อุ้ยมาว่ะ มาว่ะดอกนี้โอ้โห72 บาท ทำไมเกมนี้ตัวคูณไม่มีเลยนะเน้นๆเลยนะ แต่ว่าบวกมาครึ่งแล้วนะครับผมจากทุน300 บาท ไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมเล่นง่ายนะสำหรับเกมนี้แต่ว่าอย่าลืมดูในหน้าสูตรด้วยนะครับผมว่า สูตรที่เราแจกให้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงนะครับผม ถ้าเปอร์เซ็นต์มากกว่า 80% ขึ้นไปก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับผมแตกแน่นอน ไม่ว่าจะเล่น bet ไหนนะพี่ๆนะ มาเคดอกนี้ มันต้องมีลั่นๆบ้างแหละ bet 20 บาทเอาไป ไหลรัวๆเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหจบแล้วเหรอจบไวจังอ่ะไปสัก bet 50กันเลยแล้วกัน ขอขึ้นสักหลักพันก็โอเคแล้ว มา bet 50รู้เรื่องเป็นยังไงล่ะ600มาแล้วนะครับผมตอนนี้ มันต้องอย่างนั้นเลย637 บาทมาว่ะ แล้ว scatter มา bet แพงหรือเปล่า โอ้โหแถวสุดท้ายไม่เคยได้ลุ้นเลย อ่ะมาไม่เป็นไรนะครับผมแต่ได้รางวัลขึ้นหลักพันมาแล้วนะครับผม 1,200 แล้วนะตอนนี้ ไป สวยๆ ลั่นๆไปนะครับผม200อุ้ย 1,100แล้วนะ bet นี้ 1,162 บาทแล้ว ไปขยับไปต่อ โอ้โหอะไรวะน่ะ 1,500แล้วนะดอกนี้ โอ้โห แต่มันไม่บึ้มบ้ามอะไรเลยนะ นี่ไงล่ะ มาจัดไปนะครับผม รางวัลก้อนโต 1,562 บาท super mega ไม่มีเลยนะ ไหลนิ่มๆจัดเลยเกมนี้ อ่ะ มา โอ้โห 2,700 แล้วนะ จากทุนเราอยู่ที่ 300 บาท มาต่อ ไหลต่อ ต่อเนื่อง จบหมุนนี้พอแล้วดีกว่า จะ 4,000 แล้วนะ ไป 1,500 เลยว่ะ เอา 5,000 ไป 5,000 จบสวยๆไป ไปว่ะ ไหลไปต่อว่ะ โอเคนะครับผม รางวัลเมกะนะ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผม เป็น 1,832 บาท ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่อยากได้สูตรเอาไปเล่น หรือว่าใครที่อยากได้คนสอนในการเล่นนะครับผม สามารถไปเข้ากลุ่มได้ฟรีนะพี่ๆนะ ก็สามารถไปกดลิงก์ที่ผมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนกันด้วยนะ